ศุภชัยซาลาเปาเปิดมา สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ เป็นเจ้าเก่าที่อยู่ย่านประดิพัทธ์ ร้านศุภชัยซาลาเปานะคะ เปิดกิจการมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม รวมแล้ว สี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ชื่อเล่นว่าหน่อยนะคะ ชื่อจริงนางธมนวันมะลิเถา เป็นเจ้าของกิจการร้านศุภชัยซาลาเปารุ่นที่สอง ต่อมาจากอากงอาม่าค่ะ สมัยก่อนได้ทำขายอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีอะค่ะ แล้วปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้ย้ายเข้ามาขายอยู่ในกรุงเทพ ย่านถนนประดิพัทธ์อยู่ถนนใหญ่นะคะ ปากซอยประดิพัทธ์แปดค่ะ หัวใจสำคัญของซาลาเปาศุภชัยก็คือเราทำมือทุกลูกค่ะ ทำออกมาจากใจจะใช้ซึ้งที่นึ่งจากไม้ไผ่นะคะ คติประจำใจที่สำคัญของร้านก็คือความซื่อสัตย์คุณภาพและรสชาติของซาลาเปาต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ เมนูซาลาเปาที่ร้านมีทั้งหมด สิบเอ็ด ไส้นะคะ หมูสับไข่เค็มของทางร้านเราเนี่ยจะใส่กวนเชียงของเมืองสิงห์บุรีด้วยนะคะ นอกนอกจากนี้ยังมีไส้หมูแดง ซึ่งจะหอมเครื่องเทศที่เราปรุงเป็นพิเศษนะคะ ไส้หวานนี่ก็จะมีไส้ถั่วดำ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลย ซึ่งจะไม่เหมือนไส้ถั่วดำที่อื่น ส่วนไส้ครีม ทางร้านเราจะมีทั้งครีมลาวา แล้วก็ไส้ครีมต้นตำรับของอากงอะค่ะ ทางร้านเรายังมีขนมจีบ บ๊ะจ่าง ตอนนี้เนี่ยเราจะเพิ่มขนมเปี๊ยะ ซึ่งเราทำเองหอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะคะ ทั้งนี้ทางร้านยังมีให้บริการเพิ่มขึ้นมาคือเรื่องของเครื่องดื่มนะคะ มีทั้งชากาแฟ กาแฟของทางร้านเป็นกาแฟสดนะคะ ซึ่งเราชงแก้วต่อแก้ว ทางร้านเรายังรับจัด snack box นะคะ เริ่มต้นจากราคาที่ สามสิบห้า บาท ทั้งนี้มีงบเท่าไหร่ทางร้านเราก็จัดให้ได้ตามต้องการเลยนะคะ เพียงแค่สั่งล่วงหน้า หนึ่ง วัน หรือว่าถ้าต้องการด่วนเราก็สามารถจัดให้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ทางร้านเรามีทั้งหมด สาม สาขานะคะ สาขาแรกคืออยู่ปากซอยประดิพัทธ์แปดนะคะ สาขาที่สองนี่อยู่ในปั๊มบางจากเมืองทองธานีตรงข้าม มหาวิทยาลัยสุโขทัยนะคะ แล้วก็สาขาที่สามคืออยู่ที่ชั้นสองห้างเซ็นเตอร์วันอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นอกจากนี้ทางร้านยังสามารถให้สั่งซื้อผ่านทางแอป Delivery เช่น ไลน์ แมน หรือ Grab Food หรือว่าโทรมาสั่งหรือสั่งผ่าน ไลน์ แอดได้นะคะ